ตอนนี้เซียวชางคุนอยากลาไปเที่ยวจริงๆ จริงๆ แล้วไม่มีใครลาไปเที่ยวเล่นได้เป็นเดือนๆหรอก แต่ในเมื่อเป็นเซียวชางคุน ฉันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ เขาจึงยิ้มและพูดว่า ช้างคุณไปสนุกเถอะ ฉันก็จัดการเรื่องของสมาคมเองไม่ต้องห่วง เซียวชางคุนถอนหายใจด้วยความโล่งอกและยิ้ม ขอบคุณครับประธานเป้ย ประธานเป้ยรีบพูดว่า ช้างคุณ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้ามีอะไรจะพูดก็ทักทายมาได้เลย ทำไมคุณถึงสุภาพแบบนี้ มันดูอึดอัดเกินไป เซียวชางคุนรู้สึกดีใจมากที่รู้สึกว่าตัวเองมีค่า จึงพูดพร้อมรอยยิ้มว่า เอาละเหล่าเป้ย ในเมื่อเรายังคบกันอยู่ ฉันจะไม่พูดจาสุภาพกับคุณหรอกนะ กลับมาเมื่อไหร่จะเอาของขวัญมาฝากนะ 20 นาทีต่อมา เสี่ยวชางคุนและหมาหลานก็เก็บสัมภาระของพวกเขา เซียวชู่หรานซ่อนตัวอยู่ในห้องนอนของเธอ และเย่เฉินห่มผ้าห่มคลุมตัวแล้วร้องไห้ หลังจากร้องไห้แล้ว เธอเช็ดน้ำตา ทิ้งจดหมายไว้ให้เย่เฉินด้วยปากกาและกระดาษ และวางจดหมายไว้บนโต๊ะข้างเตียง จากนั้นเธอก็เพียงแค่เก็บเสื้อผ้าและสิ่งของจำเป็นบางอย่าง ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น และเดินออกจากห้องไป ในห้องนั่งเล่น เสี่ยวชางคุนและหมาหลานกำลังค้นหาคู่มือการท่องเที่ยวตาฮิติในโทรศัพท์ พอเห็นเสี่ยวชู่หรานลงมา หมาหลานก็พูดว่า ลูกสาวที่รัก พวกเรารอเธออยู่นะ รีบไปตาฮิติกันเถอะ ขณะนั้นซุนเหมิงเหมิงกำลังรออยู่ในลานบ้าน เมื่อเห็นคนทั้งสามเดินออกมา เธอจึงรีบไปช่วยหมาหลานยกสัมภาระก่อน แล้วกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ลุงกับป้า พวกเธอขึ้นรถก่อน เดี๋ยวฉันขนสัมภาระให้ หลังจากนั้นเขาก็พูดกับเสี่ยวชู่หรานว่า คุณเซียว คุณนั่งที่เบาะผู้โดยสาร และปล่อยให้ลุงกับป้านั่งแถวที่สอง เซียวชู่หรานพยักหน้าแล้วพูดกับพ่อแม่ของเขาว่า พ่อแม่นั่งด้านหลังนะ ตกลง ทั้งสองตกลงอย่างง่ายดายและขึ้นไปนั่งที่เบาะหลังของรถบริษัท ที่นั่งที่สบายที่สุดในรถยนต์ธุรกิจระดับ high-end คือที่นั่งชั้น First Class 2ที่นั่งในแถวที่สองทั้งสองรู้ดีว่าต้องเดินทางไกล ทันทีที่ขึ้นนั่ง พวกเขาก็สามารถปรับที่นั่งได้ตามความต้องการและความชอบของตนเอง เซียวชู่หรานรู้ว่าพ่อแม่ของเขาจะต้องถูกวางยาสลบในเร็วๆนี้ และเขาก็รู้สึกกังวลเล็กน้อย ส่วนเหมิงเหมิงเห็นความกังวลของเธอ เธอจึงยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องกังวลไปคุณเซียว ทุกอย่างปลอดภัยแล้ว ขอให้ลุงกับป้าได้พักผ่อนให้เต็มที่ ตกลง เซียวชู่หรานก็รู้ว่าลูกธนูอยู่บนสายธนูและต้องยิงออกไป ไม่ว่าอย่างไร เธอไม่อาจรั้งเย่เฉินไว้ได้ เธอจึงช่วยซุนเหมิงยกสัมภาระขึ้นรถ จากนั้นก็นั่งลงบนเบาะผู้โดยสาร ไม่นานรถธุรกิจก็ขับออกจากทอมสันยิปปิน เสี่ยวชางคุนและหมาหลานที่นั่งแถวหลังยังไม่สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ จิตใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความคิดเกี่ยวกับทริปล่องเรือหรูที่กำลังจะมาถึงที่ตาฮิติ เมื่อรถธุรกิจแล่นออกจากทอมสันยิปปิน รถหลายคันที่จอดอยู่ใกล้ๆ ก็ขับตามมาทันที โดยเว้นระยะห่างจากรถหลายสิบถึงร้อยเมตร รถเหล่านี้และผู้คนในรถล้วนเป็นลูกน้องของอันเฉิงซี พวกเขาจะพาเสี่ยวชู่หรานและพ่อแม่ของเธอไปยังเมืองบนเกาะ ขบวนรถขับออกจากเมืองและเข้าสู่ทางหลวง ฝามืดสนิทแล้ว ซุนเหมิงเหมิงพูดกับเสี่ยวชางคุนและมาหลานขณะขับรถว่า ลุงกับป้าคะ นั่งรถไปจะน่าเบื่อไหมคะ ดิฉันขอเปิดทีวีตรงกลาง แล้วเปิดวิดีโอโปรโมททริปล่องเรือตาฮิติให้ชมหน่อยนะคะ ตกลงหมาหลานตอบตกลงทันที และพูดพร้อมรอยยิ้มว่า เราแค่อยากทำการบ้านเพิ่ม เรามาเรียนรู้เพิ่มกันก่อนดีกว่าค่ะ ซุนเหมิงเหมิงกดสวิตช์ทันที และฉากกั้นระหว่างห้องโดยสารด้านหลัง และห้องโดยสารก็ค่อยๆเลื่อนขึ้น โดยมีทีวีจอ widescreen คั่นกลาง จากนั้นวิดีโอส่งเสริมการท่องเที่ยวตาฮิติก็ถูกเผยแพร่ทางโทรศัพท์ ภาพในวิดีโอนั้นงดงามและน่าหลงใหลจนเสี่ยวชางคุนและหมาหลานไม่อาจละสายตาไปจากวิดีโอได้ ทันใดนั้นก็มีก๊าซไร้สีไร้เกณฑ์พุ่งออกมาจากช่องแอร์ ทั้งสองหลงใหลในสิ่งนี้จนรู้สึกง่วงนอน เปลือกตาทั้งสองเริ่มปรือลง ทั้งคู่หลับสนิทอย่างคุมไม่ได้